ฮะ
มีแต่ไอ้ก๊อฟเล่นเหรอใช่เหรอ
ของปั่น
ไวตี้นี้แม่งเปลี่ยน
อาเคเดียแอดนินจาพาราสองเสก
ตบให้ยับดิ
อย่างชอบเลย
นี่ ก็แม่งโคตรได้ว่ะ
ไหน
ดึงดึงดึง
ว่า
ไหนถ่ายรูป
ขึ้นมาหน่อยดึงขึ้นมาหน่อย
ไหนถ่ายรูปหน้าคอมดิมีแก้วอะไรวางเบา
นะ อีกแล้วเหรอ
อันนี้ดึงบ้างจุงกีอ่ะจุงกีดึงจุงกีดึงเพื่อน
วันนี้วันนี้อยู่ในกระติก จานนี้จานบอกแผลวันนี้จานนี่ไง
วันนี้อยู่ในกระ
โอ้โห
มันมีตัวเองแล้ว
ดูเลยนี่ คือ
ด้วย
ติกชอบวันนี้อยู่ในกระติก
ถมเลยเหรอ คือถมเลยใช่จานหรือว่าไง
ถมดิถมทุกรอบเราเล่นแผ่นเดียวไม่งั้นแผ่นเดียวก็จำให้ได้ก่อน ถมแม่งเลย
นี่อย่างนี้วันเสาร์นี้ไม่ไม่กินแล้วชานมชานมนี่มากินดีกว่า อยากกินนี่กับบาร์เตอร์
ซื้อมันซื้อ
อร่อย
พี่รีบไปซื้อซื้อนั่นดิซื้อน้ำน้ำท่อมสดดิมันมีขายนี่แบบนั้น
เหี้ยชวนพี่ลี่กินน้ำท่อมเลย
เดี๋ยวก่อนเออเห็นละเห็นละน้องน้องบอกว่าเซเว่นมีขาย น้องบอกแม่กินเราหัวเราะทั้งวันเลยเคลิ้ม ใส่กระติกกินเอา
อะไรอะครับกัญชาเหรอ
น้ำกัญชายันฮีอ่ะ
อ๋อยันฮีใช่ไหม
ออกซ้ายอีกแล้วเหรอไอ้พวกเหี้ยไปไปซ้ายไปซ้าย
ผมซื้อให้พ่อกินทุกวันอ่ะ
เป็ด
ซ้ายนะ
จับนินจาอยู่นะ
เข้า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 
รีรับ
ผลแล้วผลแล้วผลแล้วผลมาแล้วผลมาแล้วผล
เสาเสาพีเสาพีเสาหลบ
รีท้องให้แล้ว
ฆ่าพีก่อนได้เลย
แตกว่ะ
ตายตาย
พาราว่ะแป๊บนึงนะ
แฮร์รี่เค้ก
แตก
เอ็กอีกแล้ว
โดนอะไรเอ่ยขอหนีก่อนนะ
เฮ้ยไคลี่ผิดคนเปล่า
เออ
เอ้ยเขาฆ่าสี่เราฆ่าสองเอาหน่อยเพื่อนเราฆ่าหนึ่งด้วยเนี่ย
กด
ผลแล้วจานผลแล้วผลแล้วผลแล้ว
เก็บฟ้ามาแล้ว
แล้วหมดแล้ว
บอลจะเกิดบอลจะเกิด
เก็บไม่ได้โดนหมาอยู่
แรงๆหน่อย
เดี๋ยว
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยรี่ไปช่วยรี่จุงกีเข้าไปจุงกีเข้าไป
เฮ้ยโดนหมาโดนตามว่ะ ตามอยู่เสาฟ้า
ไปฟ้าไปฟ้าไปช่วยฟ้าไปช่วยฟ้า
มาแล้วผมผมตาม
โอเคโอเค
ตามแอดอยู่
บอลเลือดอ่ะไม่เป็นไรเปลี่ยนก็ได้นะปล่อยปล่อยปล่อยเขาถือไปบอลเลือดอ่ะ
ได้ผลได้ผลแล้วจาน
ผมโดนแบ็คโฮนะ
ผลแล้วผลแล้วโอเคเฮียสวย
ตกแล้วตก เอาหน่อยตกตกตก
เก็บฟ้าเก็บเอ้ยไม่ใช่เก็บ
อุ้ยเหี้ย
เก็บ อันนี้สีอะไรวะ แดงแดงเหลือง
ผลได้เฮีย
แดง
เก็บพาราให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเก็บพาราให้คนอื่นดึงกันเองนะ
ต่อต่อเลย โอเค เสกเสกต่อเฮียโอเคแตกแตกแตก
ค่ะ
ซ้ายล่าง
พาราเข้าหลัง
ตกพาราแล้วตกพาราแล้วตกพาราแล้ว
ผมสีตกนะ ผลผลผล
อืม
จับพาราอยู่จับพาราอยู่
แล้วนะครับ
ผมสีตก
ไอ้เหี้ยมัวแต่
เสก
มันก็ออก
ดู
แล้ว
เอาพาราจับอยู่จับอยู่
เสกอยู่กลางเดียว
ที่โดนอะไรวะเนี่ยกู
เก็บฟ้ามา
จุงกีไปเอาไปเอา
ฟ้าเหลือง
อ่า
ไปเอาไปเอารี่เข้ากลางมา
พาราว่ะ
ผมโดนแบ็คโฮตรงกลางนะ
ดึงมาดึงมา
นินจาเข้านะนินจาเข้านินจาเข้ากลาง
อืมดินแล้วดินแล้วฆ่ามันฆ่ามัน
กำลังเข้าเขียว ไอ้เหี้ย
โอเค
ปลดแล้วก็ปลดแล้ว
เค้กอยู่ไหนอะเดี๋ยวเฟดให้ก่อน
โอเค
เฟดละ
บอลกลาง
ดูเลขสองครับ เลขแปดเลขแปดเลขแปด
ก็บอล
กำลังเข้าเขียว
โดนเสร็จ
อื้อหือ โดนแอดโดนแอด
เดี๋ยวใครเล่นใครเล่นอากูมอนอะ
ที่ผ่าผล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 มัน
ใช่ครับ
เนี่ยทุกคนเน็ตมันเน่าอีกแล้วว่ะ
รับพารามา
โอเค
โหโดนยับอ่ะจุง
ไม่เป็นไร
อุ้ย
เชื่อมต่ออะ
โดนแอดโดนแอด
กีอยู่กลางมากเคลียร์กลางอะไรเยอะเยอะเยอะมีแอดด้วย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
พาราเก็บบอล
ตัวเราออนอยู่ปะ
ออนครับออนครับ
ฝนโอเค
โดนตีกลับมาเนี่ย
แตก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 
ผมยิงกลางนะ
มา
โอ้
บอลซ้าย
มามากลางให้หมดเลยมากลางให้หมดเลยไม่ต้องไล่สาวแล้วมากลางมากลาง
โหเฮียโดน โดนว่ะโดนโดนโดน
โอเคโอเคกำลังไป
เก็บมาแล้ว
มากลางก่อนมากลางก่อนเขาส่งบอลแล้ว
เขาส่งเขาส่ง
มาเคลียร์กลางเลยไม่ต้องไม่ต้องไปไล่ที่อื่นไม่งั้นไม่งั้นทนถือบอลยิงไม่ได้อยู่กลางอยู่กลาง
โอเคโอ
ผมอยู่
แล้ว
เคโอเค
กลางอยู่ผมอยู่กลางอยู่
ไปแล้ว
พารานะพาราเข้านะ
ไอ้เหี้ยโดนพาตายสัตว์เลย
ดินแล้วดินแล้วดินแล้ว
เสกเสกเสก เสกมึงไปไหนอะเพื่อน
ไปท้ายอะ
เชี่ยเอาไป
แคลรี่จะรอ
มันสม โอเคพาราตกนะ
เฮ้ยมึงมาเล็ก
บอลเขียวบอลเขียวบอลเขียว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคครับ
โอเคบอลเขียวกำลังวิ่งไป
ที่ผมตั้ง
ยิงอยู่ครับวันเขียววันเขียวจะตก
ฝนแล้วฝนแล้ว
ชุบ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 
เขียวตกเขียวตก
ดึงหน่อยดึงหน่อยติดติดอะไรเอ่ยดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ย
โอเค
แคลรี่
เข้าเสกอยู่นะเข้าเสกข้างหลัง
มันตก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 หมดไม่มีใครมาพารามา
ดึงหน่อยพาราพาราดินแล้วดินแล้วพาราดินแล้ว
ยิงอยู่ครับยิงอยู่
โอเค
ไม่ดึงนะไม่ดึงนะรอดแล้วรอดแล้ว
ออกแล้วเอาพาออกแล้ว
ผมแตกนะ
อุ้ย ดองไปดิ
จับพลาอยู่นะจับพลาอยู่นะ
เดี๋ยวตก
นินจากลาง
เสร็จแล้ว
ฝนอยู่ฝนอยู่จานฝนอยู่พาราแตก
ดินแล้วดินแล้วเอา
ไม่พาราอยู่กับกูก๊อฟแตกได้ไงเพื่อน
แอดแอดอยู่ข้างๆนะแอดอยู่
พาราปืนกลางฆ่าเสกหาเสกฆ่าเสกแอดด้วยไอ้เฮียตัวเฮียเยอะแยะได้
ถ้าถึงแล้วถ้าถึงแล้วถึง
ยิงนินจาอยู่
ไอ้สัตว์
นินจาแตกนินจาแตก
แอดตาย
พี่ที่ชุบหนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออเนี่ยเรายืนกันอย่างเงี้ยแหละอยู่กันสี่ห้าคนเนี่ยอยู่ไว้ใจเย็น
เข้าแดงอยู่
ดีบ๊อบ
อยู่ด้วยกัน
จานจานดึงผม
ไหวชัวร์
ตีซองไม่มีเฟส
ด้วยจานผมโดนบ้าง ผมโดนผมโดนเอาหายแล้ว
ดึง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 หน่อยดึงหน่อยดูแล
ไม่ทัน
ฝนแล้ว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 
พาราเข้าพาราเข้า
ผมโดนอะไรเอ่ย
ผมโดนพาราสับนะ โอ้โหแม่งพาราไล่ผมคนเดียวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นินจามาว่ะ
กำลังตามพาราอยู่นะ
นินจาพาราว่ะขวาเลยสองคน
โอเคครับ
มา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 
พี่ลี่อยู่ไหนพี่ลี่อยู่ไหนพี่ลี่อยู่ไหนได้บอลยัง
ยิงบอลแดงนะ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านกำลังไปเสาใหม่
เอาพาราบอกเอาพาราออกมาแล้วเอาพาราออกมาแล้ว
เดี๋ยวไปเสาเขียว
เข้ากลาง
บอลแดงตกนะบอลแดงเขาตก
โอเคพี่ลี่เก็บบอลเล่นบอล
มาไหม ใบฟ้าแล้วใบฟ้าแล้ว
เอาอะไรบอลฟ้า โอเคครับยิงบอลฟ้าทิ้ง
เหลืองกลางเหลืองกลาง
อุ้ยตายว่ะก๊อฟสวย
โดนพาราตามว่ะ
โอเคโอเคมันตายมันตาย
มา พี่มาแล้วมาแล้วขวาขวาขวา
พี่ลี่เก็บบอลเลยพี่ลี่
กำลังไปกำลังไปแมปเมื่อกี้พารามา
ผมโดนพาราไล่นะ
ดึงพาราออกแล้วดึงพาราออกแล้ว
แต่ขนพาราทิ้งนะ
จับพาราอยู่
มาแล้ว
ดินแล้ว
จับพาราอยู่
มาแล้วมาแล้วถึงละ
พาราดินแล้วพาราดินแล้ว
ตาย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 
พาราขวาขวา
ได้แล้ว
โดนนินจา
บนขวาบน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พาราตก
ผมตายนะผมตายมันถมหลังอ่ะ
มอน เสร็จแล้ว
นี่ครับอากุมอน
นี่ชุบพี่พี่นี่ชุบพี่
เดี๋ยวเรารอหมุนแป๊บนึง
ผมโดนแมคโครตรงกลาง
ชุบแล้วชุบแล้ว
นินจาอยู่ด้านซ้าย
รีซองแล้ว แคลรี่ แคลรี่คูมอน
พาราเข้า แอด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 ปลดแอดแล้วปลดแอดแล้ว
เสกอยู่ด้านบนนะเสกอยู่ด้านบนยิงต่อเลยยิงต่อเลยโอเค
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เตะแล้ว แม่
ขึ้นบอลเหลืองต่อได้ไหมบอลเหลืองต่อ
ตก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 
อะไรโซละ
โอเคสวย
บอลกลางว่า
พี่ลี่อยู่ไหน
เก็บอยู่เก็บอยู่ว่างว่างว่างสบาย
โอเคดี
ได้แล้ว
เข้ามาไปเลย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 
ตีเราแล้วมันเข้ามาแล้ว
นินจามาฝนแล้วฝนแล้วฝนแล้ว
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
โอเคพี่ลี่สวย
ปลดพลาอยู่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 
เตะแล้วเตะแล้ว
นินจาตาย
โอเคครับโอเคครับ
รีซอ
ผมฝนกลางอยู่นะมันส่งมาไม่ได้
พลามันดุจังวะไอ้สัตว์เอ้ย
ฝนกลางอยู่นะ
ไอ้ตุกิกำลังขึ้นโหลดนะ
ถูกติดจุ เฮ้ยผมโดนแบ็คโคตรงกลาง
ผมตาย
ตัวอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยดึงก่อนขอดึงเลย
ดึงนะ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 
โอเค ชุบละชุบละ
ปลดพลาอยู่ปลดพลาอยู่ปลดพลาอยู่
ผมผมฝนกลางไว้อยู่นะ
จับพลาอยู่นะจับพลาอยู่นะ
ตาย
คุณมอน
ตรงกลางอะ
นะตายนะ
รอชุบรอชุบรอชุบ
โอเคครับสวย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 
โอเคครับโอเคครับ
เขาดึงนะเขาดึงนะ
ผมตาย
เดี๋ยวตก
จานหายว่ะ
ผมตกผมตก
คุณมอนมามาหน่อยเสกตามอยู่
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยพาราไอ้สัตว์
อยู่ไหนเฟดละเฟดละ
อุ้ยเหี้ยตายตายตายก่อนตายก่อนตายก่อน
กูก่อนนิดนึง
รอชุบรอชุบ
โอเค
จับพลาอยู่
ผมตายนะโดนฝนตาย ไอ้ที่
โดนแมคโคร
โอเค เดี๋ยวผมดึงพี่ลี่
เล่นพลาอยู่นะเล่นพลาอยู่นะ
โอ้ยเหี้ยกดรีโซเล็กเตอร์
พี่ลี่ดึงมาดึงมาแล้ว
ตาย
ไม่ทัน
ดึงมาแล้ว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 
ชุบละชุบละชุบละ
โอเคไอ้เฮียเออเดินพาราจี้พี่ลี่ตายไหมพี่ลี่ตาย
โอ้ตายแม่งโดนมันขโมยฮิวแน่เลยอ่ะ
นินจาเข้ากัน
ผมผลลบแล้วกันนะ
ยิงบอลแดงอยู่นะ
โอเคโอเคโอเค
เฟด
แดงตกบอลแดงตก
ช่วยช่วยช่วยด้านหลังหน่อยเอาคอมมอน
มันเก็บฟ้าไปนะ
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอเคอยู่
ไปอา
อยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไปเก็บแดง
โอเค ผม
ยิงอาเคเดียอยู่
นินจาอยู่ด้านซ้ายนะครับ
เสกตกเสกตกสวย
โอเค
โอ้ยโอ้ย
พลาเข้า
โอ้ตายไปเก้า วิ่งวิ่งเก็บบอล
อืมมันตั้ง